Ford Ranger แต่งหล่อปี 19 ค่างวดหลักพัน ออกง่ายมาก แม็กยางใหม่ออฟโรดโคตรเท่ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคัน คิ้วล้อ สติกเกอร์ บันไดข้าง สวยกริบ ที่สำคัญที่สุดยังมาพร้อมกับบันไดหลัง แถมครอบไฟท้ายให้ด้วยนะครับ ด้านท้ายบึกบึนแข็งแกร่งมาพร้อมกับแม็กไลเนอร์ พร้อมใช้สุดๆครับ มาพร้อมกับเครื่อง 2.2 นะครับ แรงๆทนๆ ประหยัดน้ำมัน มาพร้อมกับคอนโซลสวยมากๆนะครับ ด้านในแอร์ได้ถึง 2 ลูก มีจอสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ multifunction ครบ และที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด แรงๆ ทนๆ ครับ ภายในมาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำสวยๆ ดูเรียบหรู และที่สำคัญที่สุดนะครับ แคปหลังกว้างนั่งสบาย ท่านใดสนใจ Ford Ranger สีแดงคันนี้รถปี 19 นะครับ ค่างวดหลักพันไม่ต้องดาวน์เลย ได้ทุกอาชีพ